ถามถึงงานวันนี้ครับอู๋บูมครับวันนี้กรี๊ดสนั่นลั่นห้างเลยลูกเป็นไงบ้างความรู้สึก
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
จริงๆตื่นเต้นมากๆแบบ ตั้งแต่อ่ารู้ว่าจะได้มางานนี้ก็บอกกับพี่บูมว่าเออมันเป็นงานที่สองของเราที่เราจะได้มาร้องเพลงด้วยกันสองคน
ใช่แล้วก็เป็นงานที่เราต้องร้องเพลงด้วย
ใช่
ซึ่งร้องถึงสองเพลงเลยงานนี้
<laughs> ใช่ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะร้องเพลงอะไรดีแต่ว่าสุดท้ายก็เราก็เลือกมาได้เอาไว้ที่เพลงมันแบบคนรู้จักแล้วก็สนุกสนุกให้มากๆอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ ให้เข้ากับงานวันนี้นะครับ
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
ค่ะเตรียมตัวนานไหมคะเพราะว่าเหมือนแฟนๆมารอกันเยอะมากๆเลยทั้งอู๋และบูมเลย
ครับผม อ๋อโห
อะไรนะเมื่อกี้
เตรียมตัวนานไหม
อ๋อเตรียมตัวกันนานไหม
เตรียมตัวนานพี่พูดเบาเหรอขอโทษนะ
เตรียมตัวนานไหมเอาจริงเตรียมตัวนานนะหมายถึงว่าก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 ว่าที่เราจะมามีโชว์วันนี้คือเราก็ต้องเลือกเพลงมีซ้อมร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อที่
อ่า ใช่ครับผม
การที่มาโชว์อย่างเงี้ยก็จะได้ทำให้ทุกคนประทับใจในวันนี้พอทุกคนอุตส่าห์มารอเราเราเห็นตั้งแต่เลื่อนฟีดดูตั้งแต่เช้าคือแบบ
ใช่ ใช่เราก็เลื่อนเลื่อน feed ดูใน X แต่เช้า
บางคนมาแบบมารอเราตั้งแต่เช้าก็ขอบคุณมากๆที่แบบมาหากันนะครับผม
ใช่ขอบคุณครับ
ค่ะอย่างหนูๆเอง feedback อะไรต่างๆดีมากๆเลยอย่างนี้เราจะมีอะไรให้เราเห็นกันบ่อยๆไหมคะอย่างเช่นงานเพลงหรืองานอะไรเร็วๆนี้บ้างไหมลูก
เร็วๆนี้อะครับเอาจริงเร็วๆนี้ก็งานใหญ่เลยครับก็มีอ่า
อ๋อ ใช่แล้วครับ
We Are Forever Fan Con ครับผมที่อ่า
ใช่ฮะ
เป็น fan con ของซีรีส์เรื่อง วี อาร์ คือเรารักกันครับผมก็จะมีทั้งแปดคนมาร่วมโชว์ด้วยด้วยกัน
ใช่ครับผม อืม
ใช่ก็มันก็เป็นอีก
รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมถ้าใครอยากดูเนี่ยนะอาทิตย์นี้แล้วนะครับกดบัตรให้ทันนะ
ใช่อาทิตย์นี้แล้วกดบัตรให้ทันนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
หรือว่าดูที่ไทยไม่ทันเนี่ยสามารถดูไปที่หลายๆเมืองได้ด้วยเรายังไป
เอ้ย
เรายังไปทั่วเอเชียนะทุกคน
ใช่ไปอีกหลายเมืองทั่วเอเชียเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรายละเอียดต่างๆของงานแฟนคอนของพวกเราได้ด้วยนะ
เออใช่ ใช่ครับผมติดตามได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ครับผม
ใช่แล้วครับ
ค่ะอย่างซีรีส์มันประสบความสำเร็จมากๆเลยทางหนูเองหายเหนื่อยไหมคะพอทุกคนรักซีรีส์เรื่องนี้
เอาจริงๆหายเหนื่อยตั้งแต่ อี พี แรกแล้ว
ใช่
<laughs> รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่เกินคาดเกินที่เราคาดหวังไว้เยอะมากครับ ทั้งแบบทั้งคนที่ชอบทั้งคนที่แบบคนที่มาปั่นเทรนให้เราคนดูหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราดูซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ รู้สึกว่าหายเหนื่อยมันไม่ใช่แค่ตอนที่เราดูเทรนแต่ว่ามันเป็นตอนที่เราดูผลงานที่เราทำมันออกมาแล้วมัน โอเคมันดีอย่างเงี้ยเราก็เลยดูผลงานปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออมันหายเหนื่อยสิ่งที่เราแบบพยายามทำมาตลอดหลายๆเดือนเงี้ยมันแบบมันออกมาดีมันก็เลยแบบ
ใช่
ค่ะ
ทำให้แบบเออมันใจฟู
ใช่ก็อ่านจากแบบตามตามฟีดเหมือนกันว่าแบบแฟนคลับพิมพ์มาว่ายังไงบ้างอะไรอย่างงี้ก็
ใช่
ผลตอบรับก็คือค่อนข้างโอเคมากๆแบบ
ใช่ใช่
ทุกคนแบบชื่นชอบในตัวละครของเราสองคนรวมถึงตัวซีรีส์ด้วยก็อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็ที่ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ช่วย support พวกเรามาตลอดเลยตั้งแต่ซีรีส์
ใช่
on จนถึงวันเนี้ยตอนนี้ก็คือ
ตั้งแต่ตอนถ่ายเลย
อี พี เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ อี พี สิบสี่แล้ว
อ่า
อืม
เดี๋ยวต่อไป อี พี สิบห้าแล้วเหลืออีกสอง
เหลืออีกสองอี
อี พี
พี
อี พี ก็จะจบแล้วก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับ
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 มีใครอยาก spoil ไหมคะว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหนเนี่ย
ถ้าให้ spoil เนี่ยนะฮะ
ไม่ให้ spoil ด้วย
ผมผม
ผมแน่นอน
ผม ผมผมอ่าแทนกับฟ้าเนี่ยเห็นเห็นแล้ว
ผมแน่นอน
เห็นแบบจาก อี พี สี่ละว่ามันมีแบบว่าตัวแบบตัวอะไรบางอย่างเนี่ยมาทำให้แพนเนี่ยใจใจหงอย
อ่า
อุ้ยใจหงอย
อี พี หน้าขมแน่นอน
ใช่
อุ้ย
ชงขมไว้ก่อน
เต็มทิชชู่เลยเหรอ
เตรียมเช็ดโชว์
ทิชชู่ไม่น่าพอครับ
ไม่น่าพอนะ
ต้องใช้เป็นผ้าแล้วซักแล้วบีบ
ใช่
แล้ว
ใช่บีบแล้วแบบซ้ำใหม่อีกทีนึงแล้วก็บีบแล้วก็ซ้ำใหม่อีกทีนึง
แล้วซับใหม่ ใช่
อุ้ยแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เตรียมตัวได้เลยครับ อ่ะถ้าจากที่เราพูดอาจจะผิดหวังครับแต่ว่าตัวซีรีส์ไม่น่าผิดหวัง
<laughs> แต่ถ้าตัวตัวซีรีส์ใช่ไม่ได้ผิดหวังแต่แต่ถ้าฟังเราพูดตอนนี้น่าจะผิดหวังนะครับ
ใช
อ่า
่
อ่าโอเคอย่างตอนนี้หลายๆคนไปไหนก็ต้องเรียกอู๋-บูมอู๋มันชินหรือยังคะกับ moment ความน่ารัก
<laughs>
ที่หลายๆคนเขารัก
ไม่ชิน <laughs> ไม่ชินไม่ชินรู้สึกไม่ชินแบบก็เอาจริงๆก็เข้ามาในวงการวันสามสามปีแล้วใช่ไหมสาม
ไม่ชิน ทำไมอ่ะ
ใช่
สี่ปีแล้ว ก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี จนถึงวันเนี้ยก็ยังรู้สึกไม่ชินเหมือนเดิมแบบเวลาเดินไปไหนแล้วมีคนรู้จักมีคนเรียกอย่างเงี้ยมันรู้สึกไม่ชินมันรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาเวลาจะไปงานหรือว่าเวลาถ่ายซีรีส์หรือว่าแบบขึ้น
ค่ะ
line up ของ จี เอ็ม เอ็ม อย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาซึ่งซึ่งผมมองว่ามันดีนะ กับการที่เราแบบตื่นเต้นกับสิ่งนี้ตลอดเวลาเราคิดว่ามันเป็นสิ่งใหม่ตลอดเวลาครับ
อ่า
พอเราอยู่นานๆมันก็จะมีคนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามเราเรื่อยๆเราคิดว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิต
อ่าเว้ยแต่หลายคนเขาก็แบบมี
ส่วน
moment เขินคุณสองคนนะเวลาสบตากันสบตากันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมมองผ่านครับไม่ได้สบตาเขา
อูมองสันดั้งครับ
ใช่ครับ
ใช่
เราไม่ได้สบตากัน
<laughs> จริงปะเนี่ย
ไม่ได้อยากมองตากันตรงๆมันตลก
เฮ้ย มันตลก
หมายถึงว่าจะหลุดขำ
อ๋อเป็นอย่างนั้นไป
แล้วหนูล่ะคะชินไหมลูกที่ใครๆก็แบบเหมือนต้องเรียกอู๋บูมติดกันเลยหลายๆคนก็จะติด
แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผมตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวขอจับตัวเป็นพิธีกรให้ก่อนนะครับเดี๋ยวสักหน่อยพี่เขาจะมาหนึ่ง
ว่า เร็วมากลูกเร็วมาก
ห้าสี่สามสองมาแล้วครับผม
โอเคมาแล้วนะ
อ๋อยังไม่มาครับผมก็แต่เดี๋ยวจะพูดพูดได้ก่อนนะครับ ก็ถึงจะแม้จะไม่มีอะไรจะพูดนะครับแต่พี่ภูมิเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่มีคนมาติดตามหรือว่าคนที่ชอบพวกเราสองคนตอนนี้เข้ามาแล้วครับ
อ่า อ่า
ครับผม ก็
เขินไหมเขินไหมเวลาแบบเขาเรียกติดกันเวลาเขาเขิน
ไม่เขินครับไม่เขินเพราะว่า จริงๆมีคนเรียกอู๋-บูมมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นทีมงานเนี้ยเขาจะเรียกอู๋-บูมอู๋บูมบางที
อืม บางทีเรียกสลับกันด้วย
ใช่
อู
ไม่ครับหมายถึงว่าใช่ทักเนี่ย
ไม่เรียกอูเป็นบูมเรียกบูมเป็นอู
บูมอันนี้อู
อ่าใช่ ก็คืออันถ้าเป็นเรื่องนี้นี่ค่อนข้างจะชิน
ซึ่งเราโอเคเพราะว่าแสดงว่าเขาจำรวมไปแล้วว่าอู๋กับบูมนี่ต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่
เอ้ย
แต่บางทีอะที่เขาเดินมาอู๋-บูมแหละไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ใช่
คือเขาเรียกไปก่อน
เขาเรียกไปถึงไปเชื่อเรียกเฉย
โอ้คือเรียกเรียกอยากเจอเฉยๆอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่เอาจริงก็ยังไม่ชินนะเพราะว่าปกติก็ เหมือนตอนแม่เขาตั้งชื่อให้อะครับตอนเด็กอะก็คือตั้งชื่อบูมแล้วก็ชื่อจริงมันไม่ต้องมีมันไม่ต้องมีชื่อใครมาเกี่ยวข้องอะครับ
อุ้ย
ใช่แต่ตอนนี้มัน
แต่ตอนนี้เราต้องมีเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วนะ
อาจจะต้องเป็นอู๋-บูมธราธรจันทวรการเงี้ยครับใช่อันนี้
อุ้ย อุ้ยรวมกันเลยเหรอ
ๆมันยาวไปมีคน
รวมรวมแค่ชื่อเล่นครับ
รวมไม่ชื่อเล่น
ชื่ออื่นยังไม่ขอรวมแล้วกัน
อ๋อ
ให้เขารวมไหมให้โอกาสเขารวมชื่อไหม
อืมโอ้โห
เขาปากแข็งไปงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็อยากรวมเองนั่นแหละครับ
อุ้ยทำไมเขาถึงอยากรวมอ่ะ
เพราะว่าเขาเอาตัวเข้ามาหาเราอยู่ตลอด
อ่าหมายถึงในซีรีส์เขาหมายถึงในซีรีส์นะทุกคน
ตัวจริงก็ทักมา
ไม่ท้าวันนี้
อ่ะวันนี้กลับเองดิวันเนี้ย
นี่กลับด้วยกันเหรอ
อ้าวได้
อ้าว
รถติดนะอู
อ่ะรถติด <laughs> แย่ละ
เออแต่จริงๆสนิทสนมกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะหรือว่าปกติสนิทกันอยู่แล้ว
เอาจริงๆอ่ะสนิทกันน้อยลงนะ
ไม่ไม่ อ่าจริง
เพราะเมื่อก่อนเราแบบสนิทกันมากใช่
สนิทกันมากพอทำงานด้วยกันปุ๊บโอ้โห
เริ่มเริ่มไม่ค่อยสนิทละ
เริ่มไม่อยากสนิทด้วยละ
อืมเหมือนเรารู้นิสัยใจคอกันหมดแล้วทุกอย่างเลยครับก็พยายามเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยง
จริง
อ๋ออันนี้มันมันจะได้ใช้ป่ะอันนี้
อ่า อันนี้ไม่ได้ใช้หรอก ไม่เอาจริง
อุ้ยเอาจริงรู้สึกสนิทสนมนะเอาดีๆแล้วอ่ะคุณน้าว่าไป
นะ
รู้สึกสนิทสนมกันยิ่งขึ้นเลย
ถูกแก
อืม
มันสนิทกันมาก
สนิทกันยังไงไหนยกยกตัวอย่างความสนิท
โอ้เดินไปตบหัวได้เลยอ่ะคนนี้
อ่าเอาไม่ต้องดูแล้วกันว่าตบหัวยังไง
<laughs> ไม่เอาจริงๆก็พูดตรงเข้าเรื่องจริงๆ
ก็รู้สึกสนิทแต่มันเป็นความสนิทที่แบบ อ่าเรารู้สึกว่าเราสนิทกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอาจจะเป็นความสนิทใจมากขึ้น
ใช่ครับ
อาจจะแบบ เรารู้ใจกันมากขึ้นดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่เราทำงานด้วยกันมานานปุ๊บว่าเราก็จะรู้ว่าอ่ะจังหวะนี้คนนี้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคนนี้อาจจะรู้สึกอะไรอยู่บางทีอาจจะไม่ต้อ่งพูดหรือว่าไม่ต้องถามเลยก็ได้
ใช
เฮ้ยเรียกว่ามองตาก็รู้ใจเหรอ
ใช่
ไม่มองครับเพราะบูมมองผ่าน
มองผ่าน
ใช่ครับ
มองสันดัง
หรอ
<laughs> วนกลับไปลูปเดิม
เปล่ามันอ่าแรกๆมันก็อาจจะยังไม่ไม่ค่อยแบบรู้รู้แบบรู้มุมกันว่าแต่ละคนต้องการอะไรระหว่างสองคนเราอย่างเงี้ยต้องการอะไรแต่ว่าพอทำงานมาด้วยกันเรื่อยๆก็เริ่มจะรู้แล้วว่าพี่เขาชอบอะไร
อ่า
อ่าแบบเวลาสมมติถ่ายรูปอย่างเงี้ยชอบหน้าฝั่งไหนพี่เขาก็จะก็จะให้เขาอยู่ฝั่งนั้นเวลาเขาชอบเครื่องประดับสีอะไรเขาก็จะให้เขาไปอย่างเงี้ย
อันนี้เปิดเผยความลับเหรอ
ไม่หมายถึงว่า ไม่ได้เปิดเผยความลับแต่ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ยกตัวอย่างได้ว่าแบบเออใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกได้
อ๋อ อืม อ่า แล้วอู๋ก็ยอมตลอดเลยเหรอทำไมอู๋ถึงยอม
มันยอมได้มันอะไรที่มันยอมได้มันก็ยอมดีกว่าครับดีกว่าไปมีปากเสียงกัน
ใช่
ยอมต้องยอม
คือ เปล่าขี้เกียจคุยขี้เกียจเถียงด้วย
ใช่อยากยกตัวอย่างวันเนี้ยอู๋เหมือนรู้ว่าแบบถ้าบูมมาก่อนบูมจะเลือกรองเท้าก่อน
อืม
อู๋ก็มาก่อนเลยชิงมาก่อนแล้วก็เลือกรองเท้าก่อน
ก็ก็เลือกรองเท้าเลย ใช่เพราะว่าพี่มูลชอบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ
ไม่เรารู้ว่าอันไหนเข้ากับยูไง ก็แบบ คิดไว้ให้แล้ว
ซึ่ง ถามนิดนึง
ก็ไม่ชอบหรอ
ถามไม่
เราไม่ชอบหรอ
ไอ้เรื่องชอบไม่ชอบนี่ขอยกไว้ก่อนแต่ถามหน่อย
อ่า ไม่ถามจริงๆว่า
เรารู้ใจไงไม่ต้องถามปะ
ครับ
ก่อนก่อนที่เราจะเป็นคนไทยไปกว่านี้ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องโปรโมทกันดีกว่า
เออ
อ๋อ
เอ่อ
เอาเราคุยเพลินไปหน่อยเหรอ
อี พี สิบสี่
ครับผม
on ไปแล้วกระแสดีมาก
อืม
เอ่อเป็นไงบ้างคะ ได้อ่าน feedback ตอบรับอะไรบ้าง
โห
อี พี สี่ได้อ่านนะเขาเขาเขาชมเยอะมากเลยโดยแบบอาจจะพูดพูดพูดใน ส่วนของซีนของพวกเราก่อนแล้วกัน
เฮ้ยคำว่าส่วนของมาอีกแล้วนะนี่คำติดปากคุณเลยนะ
มันมันเป็นในส่วนของซีนของพวกเรา
อ๋อใช่ใช่
อ่า ส่วนซีนของพวกเรา <laughs> หลุดเลยนะแล้วหลุดเลย ก็ซีนซีนของพวกเราก็เปิดเปิดมาแทนฟ้างก็จะแบบแทนก็งอนฟ้างไง
อาซีของพวกเราทำไม อ่า
ว่าเขาไปแบบมีแฟนเก่าที่เขาไม่ยอมบอกเรา
คือก่อนหน้านี้เรื่องเราไม่ค่อยมี conflict แบบนี้ที่มันแบบเห็นว่าแบบมีการงอนกันหรืออะไรอย่างนี้ก็คือ
ใช่
อี พี นี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าจังหวะที่เขางอนกันอ่ะเราจะทำยังไง
ใช่แบบไม่หลาย ๆ คนดูหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นว่าแบบแทนเวลางอนเป็นยังไงอะแล้วแต่ว่าเรื่องแบบ
อืม
อี พี นี้มันได้เห็นแล้วแบบความเป็นแบบหมากระดีกระไดที่อยู่ตลอดเวลา แต่วันหนึ่งอยู่ดีๆ ก็หน้าบูดหน้าบึ้งไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเอาจริงๆเรื่องที่แทนกับฟ้างทะเลาะกันมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าสำหรับแทนมันแบบโลกทั้งใบเขาแตกสลายไปแล้ว
ใช่ อืมซึ่งหลายๆคนก็ชอบซีนนั้นมากๆและอีกซีนหนึ่งที่ทุกคนชอบคือ
อ่าใช่ ซีนนอนตัก
ใช่มันคือซีนที่เห็นถึงความอบอุ่นของความสัมพันธ์ของเราสองคน
ใช่ เป็นซีนที่ไม่ค่อยมีบทพูดอะไรเลย แต่ว่าใช้แบบการกระทำเป็นการส่งความอบอุ่นมอบความรักให้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืมหลายๆคนชอบพิมพ์มาแบบว่าอุ้ยดูแทนฟ้างแล้วอยากมีแฟนบ้างเลย
ใช่
นี่ก็เลยต้องรีบพิมพ์ห้ามว่าอืมไม่หรอกชีวิตจริงมันมันหายากนะ
อย่าเลย ปวดหัวละ <laughs> แล้วก็มีมีอีกซีนหนึ่งที่รู้รู้สึกเหมือนแบบคนดูชอบ เป็นซีนที่พี่บูมนอนแล้วก็ไขว่ห้าง เป็นแบบนอนแต่ว่าติดแกรมอยู่
ติดแกรม
ทุกคนขอแก้ข่าวนั่นไม่ใช่ฉันนั่นไม่ใช่เท้าฉัน
เออ มันเป็นเท้าใครนะ
มันคือเท้าวินนี่
เออ
ฉันนอนท่านั้นไม่ได้หรอกมันยากเกินไป
แต่ว่าติดแกรม <laughs> แต่ว่าเขาบอกคนดูเขาบอกว่าอู๋เป็นอะไรหนังเงือก
เหมือนนะพันตัวเลย
เพราะว่าแทนตัวแล้วก็อยู่อย่างนี้
และอีกสอง
ใช่
อี พี เนาะมันจะจบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมี fan con ด้วย เอ่อบทตัวละครของแทนกับฟางอะค่ะจะพัฒนาไปถึงไหนสิบห้า อี พี สิบห้า สิบหกเนี่ย
เอา
ไม่เอาผม
อันนี้อ๋อไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาอุ้ย
แล้ว
เขาดักเรามาแล้วว่าไม่เอา
แล้วว่า
แรงเวอร์
เขาบอกว่าเอาความจริงหน่อย
เอาความจริงเหรอ
เอาจริงๆ อี พี หน้าของแทนฟ้างก็ยังวันๆยังหวานอยู่ครับ
ใช่ถ้าคิดว่า อี พี นี้รักกันแล้ว อี พี หน้ารักกันมากกว่านี้อีก
แล้วก็ อี พี สุดท้ายเนี่ยรักกันมากกว่าทุก อี พี ที่ผ่านมา
ถ้าใครทนดูความหวานไม่ไหวอ่ะ
ก็ต้องดูต่อไป
อืมก็ต้องทน
เพราะว่าต้องดูครับ
ใช่เพราะว่าบังคับ
ใช่
มาพูดถึง fan con มากดีกว่านะคะ อันนี้คือเราเราเตรียมอีกเดือนนึงแล้วก็กดบัตรอาทิตย์นี้เนาะอันเนี้ยลอง
ครับผม
spoil หน่อยได้ไหมว่า ถ้าเรากดบัตรได้เนี่ย เราจะได้ไปเจออะไรบ้างจากทั้งแปด
ก็รับรองว่าเจออู๋บูมวินนี่สตางค์มาร์คปูน แล้วก็ปอนภูวินแน่นอนครับผม
แล้วก็ปอนภูวินแน่นอน อันนี้คือเจอแน่นอน
ใช่จึงได้เจอแน่นอนเลย
แต่ถ้าถามว่า detail อ่ะเจออะไรบ้างอันนี้คงบอกไม่ได้ความลับ
อ่าอันนี้ก็คงบอกไม่ได้ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อยากรู้ อ้าวช็อตเวอร์
อ่าช็อตไปเลยอย่างนี้
สามสองหนึ่งคือเอาจริงๆอ่ะเราบอกไม่ได้จริงๆเพราะถ้าอยาก่รู้เลยนะเราต้องแย่งกันกดบัตรให้ทันนะกดบัตรมาอาทิตย์นี้แล้วนะทุกคน
ใช ใช่ ถ้าอยากรู้เออ หรือว่าถ้ากดบัตรไม่ทันเนี่ย สามารถเข้ามาดูใน live streaming ได้นะครับ
ใช่มี live streaming ด้วยคืองานเนี่ยคอนเนี่ยจัดวันไหนครับคุณอู๋
จัดวันที่ สิบเจ็ดสิงหาคมครับ
อ่า
เป็นวันเสาร์ครับ
ใช่ครับผม
แล้วซื้อบัตรได้วันไหนอะ
ซื้อบัตรได้อาทิตย์นี้ฮะ
อ่า
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
เวลากี่โมง
เวลา สิบโมงเป็นต้นไปครับผมน่าจะหมดตั้งแต่ประมาณ
เอ้ย
สิบโมงจุดศูนย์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 หนึ่งอ่ะ
อ่าจริงต้องบอกทุกคนว่าวันที่เก้าเนี่ยทุกคนไปเติมเน็ตกันมาก่อน
ใช่
แล้วก็เปิดหน้าจอรอไว้เลย แล้วก็กดแบบ refresh refresh บ่อยๆเลย
แล้วเรู้ไหมจังหวะที่จะกดจริงอ่ะเน็ตมันจะไม่ดี
เน็ตหลุด
โอเคเน็ตหลุดไม่เป็นไรแค่นี้เราไม่ spoil เราไม่ spoil ข้างในเพราะว่าเราไม่รู้เนาะ
ครับผม
แต่ถ้าบัตรโซเอามีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้างคะ
หุย
โอ้บัตรโซเอานี่แสดงว่าที่เต็มนะ
อ่าจริง
ก็คือต้องเพิ่มเก้าอี้อ่ะหรือเปล่า <laughs> อาจจะต้องขี่กันขี่คอกันนิดนึง
ก็ก็เต็มก็เพิ่มเก้าอี้แบบ ขอบขอบไปเลยต่อ ใครมาด้วยกันต้องรบกวนให้ขี่คอกันนิดนึงไม่ใช่ไอ้บ้า
อืมอ๋อไม่รู้อ่ะ
ก็เอาจริงๆถ้าบัตรโซเอายังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลยแต่ว่า
ใช่ยังไม่ยังไม่รู้เลยครับใช่
ภาวนาภาวนาเราก็ภาวนาเหมือนกันให้มันมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนเหมือนกันครับ
ก็ต้องดูก่อนว่าบัตรจะโซเอาหรือเปล่า
ใช่โซเอาไวแค่ไหน
หวังว่าทุกคนจะไปแย่งกันกดบัตรนะครับผมมาเจอพวกเราเยอะๆนะฮะ
จริงครับ
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวให้ทางอู๋กับคุณนะคะฝากเอ่อซีรีส์ บี อาร์ เนาะฝากบัตรคอนและก็ฝากผลงานของตัวเองต่อต่อไป
อ่าได้เลยครับ
ครับผมตอนนี้ก็ วี อาร์ Series คือเราละกันนะครับก็เดินทางมาถึง อี พี สี่ แล้ว
ใช่แล้วครับ
ต่อไปก็ อี พี สิบห้า สิบหกเหลืออีกสอง อี พี นะครับก็จะจบแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับดูได้ทางช่อง
ใช่
จี เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า ครับผมหรือว่าถ้าดูไม่ทันเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ที่ไหนจ๊ะ
ไอชีอีนะครับหรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งครับ
ใช่ ใช่ครับดูสดดูได้สองทุ่มครึ่งนะครับทุกวันพุธนะครับผมแล้วก็
ใช่แล้วฮะ
ฝากเพลงของพวกเราสองคนด้วยนะครับเพลงหมดมุกครับ
ใช่แล้วฮะ นี่งานวันนี้เราก็โชว์ไปเลยนะต้องขอบคุณทาง Beauty ต้องขอบคุณทาง Daily Beauty สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับที่เชิญเราสองคนมาร่วมงาน
ใช
แล้วได้โชว์หมดมุกสดๆให้ทุกคนได้ฟังกัน
่ ถูก
โอ้โหอันนี้คือถูกต้องเลย
ถูกต้องเลยแบบโอ้โหแบบโอ้โหมันถูกต้องอ่ะคุณนะ
อ่ะคือจริงๆตอนนี้แปดแสนวิวแล้ว
จริงอยากให้แบบ
สัมภาษณ์เสร็จอะต้องล้านนะคุณนะ
คนชอบ
ต้องล้านไหม
ต้องลานละ
หมายถึงยอดวิวเหรอ
อะไรอะ อะไรมันจะไปร้านอะไรมันจะไปร้านได้อีกอ่ะ
อ่ะข้าวข้าว
โอเคฝากแฮชแท็กงานให้ด้วยสิ
โอ้โห
Daily Beauty
อะไรนะฮะ
โอเค The best of Daily Beauty
The best of the ได้เลยครับ
สองศูนย์สองสี่
ของคุณลองเสียโอเค
อ่ะแล้วเราต้องอะไรต่อนะตุ๊ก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 
ต้องพูดว่าขอบคุณงานนะครับ
ไม่ค่ะฝากแฮชแท็กงานใครถ่ายรูปอยู่ฝากนะอ่า
อ๋อแฮชแท็กงานโอเค แฮชแท็กงาน เอา ยังพร้อมยัง
Daily Beauty สองศูนย์สองสี่
โอเค
จบแล้ว
ครับผมก็อยากฝากแฮชแท็กงานด้วยนะครับ Daily Beauty สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ Daily Beauty สองพันยี่สิบสี่ X อู๋บูมนะครับผมฝากด้วยนะครับ
เฮ้ย มีองค์มีเอ็กซ์อูบูมด้วยเหรอ
ก็ต้อง X เราอยู่แล้วเพราะว่าเรามางานนี้เพราะ
อ่า
Daily News แล้วก็งานนี้เชิญเรามาร้องเพลงทั้งสองเพลง
ใช่ครับถ้าใครอยากดูภาพสวยๆบรรยากาศงานที่แบบยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูในแฮชแท็กหรือว่าช่วยกันเล่นแฮชแท็กด้วยนะครับ
ถูกต้องครับผม ขอบคุณครับ ดิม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  ก็คือถ้ามีเวลาหนึ่งชั่วโมงก็จะพูดไปเรื่อยๆอ่ะ
เออเชื่อ
ขอบคุณครับ
เมามันมากเลย อยู่ๆก็เมาเลยลูก
เดี๋ยว insert insert วิดีโอก่อนนะคะ
<laughs> ถ่ายรูป insert
เอาแบบแนวไหนเนี่ย
ไล่ไล่กล้องไล่
เออแล้ว
แนว
bye bye โบกมือไล่ไล่ไล่ทีละกล้องเออแนวนอนแนวนอน
แนวนอนอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวยังแนวนอนนี่ยังไง เออ
อ่าวิดีโอนะคะไล่ไปทีละกล้องเลย ตรงนี้นะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวกัน
แล้วแล้วเก๊กเลยอ่ะ
เร็วเร็ว เพื่อเตรียมเก๊กหล่ออยู่นั่นอ่ะหนึ่งสองสามบ๊ายบายสวัสดีครับ
ตรงนี้ค่ะ
วิดีโอหมดเลยเหรอฮะ
ต้องเดวินิวค่ะ
ขายรอดีกว่า
จริง
นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะหนึ่งสอง